สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาหั่นตะไคร้ใบมะกรูดทำน้ำพริกปูนานะคะ
น้ำพริกปู ปูนาของธนาคารปูนากลุ่มยังเตี้ยงหนองไผ่อร่อยอย่างนี้
แล้วแล้วจะใส่อะไรบ้างนี่ใส่หอมด้วยบ่
ใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดอืม
เคล็ดลับ
เอา
เขาบอกเขาไม่ใช่เคล็ดลับสิ
เนี่ยแต่ว่าเป็นเนื้อปูพ่อ
ตอนนี้ ไอ้ไอ้นั่นก็แกะกระปู แม่นบอกแม่
ทำปูหมกเออ
เตะปูค่ะ
แกะปูทำอะไรคะ
เตะปูทำน้ำพริก
เออ น้ำพริกปูนา
ทำปูผงค่ะ
อ๋อ อันนี้แกะปูทำน้ำพริกผงนะจ๊ะมือนางนาคเด้อนี่ <laughs> มือนางนาคยาวไป อันนั้นก็คนดังจากคนดัง คนดังนะคะ
เอาแล้วคนเนี้ย
อืมอันนี้ก็คนหั่นนะคะ หั่นตะไคร้นะคะ อันนี้ก็จะหั่นหอมอีกนะคะนี่ หอมหัวใหญ่ๆกิโลละเท่าไหร่ยายหลาย
มันต้องลดละแปดสิบบาทมา
เนี่ยพี่น้อง ทั้งเบิดนี่ยายหลายพนว่าแปดสิบบาท มันได้จักหัวละนี่
โอ้ยแต่ยังว่าเงินลอยหนึงมื้อเช้าได้แพบ้
ทำไมคือแพงแท นี่
มื้อเช้าได้แพบมาห่อหนึ่งกับน้ำปลาขวดหนึ่งเงินร้อยหนึ่ง
นี่
ว่าสิเอาอันนี้มาให้อีอีเลยบ่ได้โอ้ยตาย
ได้ซ้ำนี่แหละ
บ่แม่นแพบห่อใหญ่เด้แพบห่อน้อยๆ
หกหัวนี่ หกหัวแปดสิบบาท คือแพงคักแท้โอ้
โอ้ความแล้ว
อิ๊ว
โลนึง
ถ้าโอ้คนบ้าง
เดี๋ยวจะหั่นแล้วก็จะเอาไปอบบ่ยายหลายหรือเอาไปคั่ว
อบอบ
รอดตรงนั้น
หั่นตะไคร้ตะกำหอมเองบ่กระเทียมบ่ได้เอาบ่
นี้ก็จะอบเอา
เอาหมดเอาเอาเอาหมด
เอาอยู่เนาะเออเอาอยู่เออเอาอยู่อ่าเอาอยู่พี่น้อง
แล้วมันมีอบปูไป
ตอนนั้นก็แก่ปูตอนนั้นก็คนดัง
อยากคุยกับคนดังเลย
คนดังย่างปู
คนดังคนดังจริงเนี่ย
ดังย่างปูอบปูอบปูมันย่างอบ
หั่นหอม
พี่สาวพี่สาวคอยเป็นนักร้องเพลง
เออมามามานี่มาสมัครเลยนี่นี่
แต่ว่า
เออ ผู้ใดเขาร้องเก่งอ่ะ
เออ
บ่แม่นบ่เก่งกับ
เขา
ไม่
สร้าง
บ่ได้ร้องเพลง
เขา
ให้แต่เป็นนักร้องในสุรินทร์ฮักเดี๋ยวมาเป็นกลุ่มกันสิน
ดอกแต่ แต่เพิ่นมัก มานางร้องเพล
อืม
ะ
งไป
มันจะได้รู้
ตัวนี้ลองไป
เวลาคอยสิเปิด
ลองไป
เวลาคอยสิเปิดห้องคาราโอเกะกับส่วนพวกเจ้าไปอยู่ไม่หนึ่งไม่สองไม่สามห้องไปซั่นเด้
ลองไปแขววองไป
เออบ่แม่นให้คอยห้องอยู่ผู้เดียวคอยก็เหงา
รอเรียกรอเรียกออก
ห้องกันยาย
ตัวคอยก็หาหมู่ตัว
ออกตั้งแต่ล่ม
เออ
เอา
เออ
ยายของเหมือนวง
คอยก็อยากหาหมู่ห้องซะเด้คอยสิไปห้องผู้เดียวสิม่วนหยังเนาะ
แล้วเขาจะบอกวิธี
เดี๋ยวถามเจ้าเราผู้ใดร้องเพลงเก่ง
แม่เขาจะบอกวิธีเอากิฟต์ไปแลกเป็นเพชร
เอามาเขาสิเชิญเอา บ่กันห้องไปฮอดแปดพันกีบเขาให้รางวัลเจ้านะเจ้าเปิดเลยได้สองพัน
เอาเพชรมาแลกเงิน มีตังค์
บ่บ่
เออบ่แม่นห้อง
ร้องเพลงได้
อืม
ได้ซื่อๆห้องได้
ตังค์
โอ้
เงิน
ร้องเพลงกล่อมร้านดีกว่าเว้ยทีหลังจะได้ตังค์
ให้เขาเจ้าขยันห้องให้คน นิยมเจ้าไปอย่าง
ผีสิง
ให้มันดัง
แม่อย่าทายติดคอยไหล
นี่ปูก็จะเอาไปอัด
สิพยายามหยังเรา
บอ
ผู้คนตอบเนี่ย
เอามาเฮ็ดด้วยกันก็ดี
ขี้เกี
ไหน
หมูพันประมงกัน
ตอบ เออ
อันนี้เขาเรียงเรียงไว้นี่เขาจะไปอบนะคะ
ห้าพันประมงกันพอ
อันนี้กระดอง
เออ
แต่จับไปเมืองสาเพิ่นก็ยังถามแล้ว
มัน อันนี้ดองเขาจะเอาไปทำอะไรยายหลายนะจะเอาน้ำมันมันบอก
แม่
ข่อยนี่ละเฮ็ดแม่นดองเจ้าข่อยนี่ละสิเฮ็ด
ที่เอาเป็นเสียงว้าว
อันนี้ก็เฮ็ดปูผง
อันนี้จะแยกน้ำมันออกไปทำอย่างอื่น
คือผม
อืม
ต่อเมนูอื่น
อืมอืม
มันช่วยไปคลุกคลิก
จ้ะ ตัวนี้ก็จะเอาไปแดกเป็นผลบดเป็นผงบดเป็นผงจ้ะ
อันนี้จะบก
เจ้าคิดได้ถ้าเราต้องส่ง
บดบดบดเป็นผงผงแล้วจะทำ
บ่บ่
ในห้อง
ตุ่น
บ่ได้บอกยายคำเรียนบอกว่า
เรา
มันจะห้องเฮาก็ได้ตัวห้อง
ปูมันก็กรอบๆจังซั่นล่ะ
นั่นแหละ
พ่อเฮาก็ได้ตัว
กรุบๆรสชาติโอเคบ่สม
ห้องรับรอง
จักแล้วมันบอกไปเรื่องนี้
เนี่ย
ไปบ่ไปบ่ได้กินน้ำเหมือนกัน
เดี๋ยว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 
จะพาจะพาจะพานางเอกจะพาโอ้ยนักแสดงยังไวแท้
เอออีหลีเอ็นเนาะ แมนอยู่
ไปบ่ทัน
เอายังไม่ได้ซีม
พอจะคืนห้างเพื่อกับสิเต้นโลด
เลย เออ
เนี่ยเนี่ยพี่น้องวิธีอบเด้อนี่
เก็บหลักฐานแน่นอนเฮ็ดอีหยังจังใด
บ่ยาย
เห็นบ่
สิ
ทำเรียน
ดึงดึงเอามัน
พี่น้อง
เออ
ดึงภาพเอา
ที่ว่างเยอะแยะเลยเอาอะไรมาอบบ้างนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยว
มันหยา
เฮ้ยเนาะ
เดี๋ยว
โอ้
มันเป็นผงเนาะมันก็มาใกล้ปากมาสินะ
มาได้ทางทางทางมาได้กินนะเพิ่น
ทางมาเหลือ มาเดี๋ยวกินกันก่อน
เอามาได้รับกับเบิ้งข้ามหม่องบ่
อะตัวนี้แบ่งไว้เฮ็ดหยังนี่
ได้รับเบิ้งข้าวข้ามหม่องเลยบ่สั่น
อันนี้บ่
โอ้ตัวนี้เพิ่นกระโสบคือเก่าเพิ่นส
บ่ได้ไปถึงผ้าเขาเลย
ไปเสร็จไปใส่คือการปัญหาหมอง
อบ
รอรอ
ใส่อยู่
แมนอยู่แมนอยู่
รออุปกรณ์ว่างอยู่จ้า
อุปกรณ์บ่มีใส่
เอายายหลายเอาเอาเข้ามาเข้ามา
เอาตัวกลมมาใส่
อันเอาตัวนี้ไปอบกับไม้เบิดแล้วเนาะ
เอา
ไม่ถ้าตัวนี้มาใส่มันก็สถานที่ไม่ได้เลยต้องการตัวนู้น
ขา
เอาไหนบ่แม่เอามา
แล้วใส่คนละไม้ละมือภาพเนาะ
จกได้บ่ขานะมาเป็นประโยชน์บ่ล่ะน่ะ
ข้าวเดียวก็แล้วคุณว่านี่แหละบริษัทที่เกิดจังซี่ล่ะช่วยกันคิดอะ
ยุมยำยุมยำ
แต่ถ้าบ่ซอยกันมันเป็นงานบ่ได้ดอก
มันบ่ได้มันเป็นงานกลุ่มบ่ได้มันต้องช่วยกัน
เพราะอันนี้เก็บภาพกลุ่มได้ แต่ว่าอย่าส่งเข้าไปในนั้นเด้อ
บ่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 ซ้อม
อืมไม่เก็บไม่ส่งหรอก
ที่เกียจตอบนะ
เก็บไว้ในกลุ่มเฮานี่ล่ะ
แก
เก็บภาพในกลุ่มเราได้
ไอเขาเขาโน้ตไว้ไงเขาเก็บในเครื่อง
เอาเฮ็ดห้องใหม่ก็ได้ตัวห้องยันเตี้ย
อืม
ห้องยันเตี้ยกับห้องน้องไตกับกระดานสาม
อืม
สหายก็ได้ตัว
เออ
เอาเฮ็ดต่างหากบ่ต้องให้ดอกเตอร์มายุ่ง
บอ
อืม
คันเรามายุ่งเราก็
บอ
แกแกไม่ได้เข้าห้องนั้นหรอก
เห็น เขาบ่ให้เราเข้าเขาจะพวกเขา
ไม่เราเข้าสามสหายดีกว่า
เออห้องสาม
เราพูดกัน
เดี๋ยว
สหายเออ
เออห้องสาม
ห้องสามสหาย
เฮ็ดได้กัน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมือเดี๋ยวมือเผลอเด้
สั่งกันมาใหม่เลย อืม
คันไปจะสั่นเราเห็นแหละเราอยู่ห้อง
อ๋อแกแกไม่ได้เข้าห้องเราหรอก
เขาบ่เสื้อเราเข้าเด้คันเราเขาเสื้อเราเข้าเราก็เห็นอีกแหละ
แชร์รูปกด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 
ไม่ใช่เราเอาเข้าเพื่อเก็บโน้ตเข้าไง
อืม เนี่ยทำปูนายุมยำยุมยำกันล่ะ
มันก็ได้เป็น
เฮาก็เฮ็ดเฮียเฮาก็คุยกันในห้องแล้วพวกเฮาสาม
พี่น้อง
ไว้
มันหย่อนแสงเว้ยเขาต้องไปยืนดูทาง
สหาย ว่า
ตั้งขึ้นพ่อตั้งขึ้น
ถนนพุ่น
คันว่าคันห้องอันที่ว่าจะติดตั้งอยู่นี่แหละ
ศาลเลย อืม
คันว่าสิให้เราบ่ให้เราเห็นนะ
ห้องสามสหาย
อืม
คันคันตกไว้นั่นเราก็เห็นทะเลแล้วแหล้วอืม
เขาผ่านประมงแล้ว เขาผ่านประมงแล้วจังค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึง
เออค่อยว่ากันเนาะ
อืมแต่ว่าตอนนี้เขาเฮ็ดห้องสามสหายก่อน
อืมเก็บ
ใส่ติ่งลิงอยู่ว่าบักฮงมาตำใส่ได้มันหยังคือสิแสบคักเถอะเนาะ
ใจจริง
กระปูน่ะ
แมน
ๆเอามันก็แซ่บแล้วเนาะ
เออ
เออตำยัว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 เขาโอ้ยเว่ามาหลักอยากดิ
ล่างอย่างดี
อืมแบบ
เปิดพระอบพบนางชมพูสีดาบ่
เลยนี่มีด
นางชมพู่ก็ซื้อยังหยังวะ
ไอ้หนู นี่หนูเอาถ้วยไอ้ถ้วยหน่อยๆมาแกะน้ำมันดีกว่า
หญิงม่วนนี่ป้าได้สิมาข่าวฟิล์มแนวข่าวจากเถื่อนเหรอโอ้คือยากมากแท้
ไงขึ้นเพราะว่าให้น้ำมันมันแลนอยู่ในนี่มาให้มันหนีแต่งุ้มลงน้ำมันก็แลนออก
ฝากติดตามช่องยายษรยายกรในเด้อพี่น้องจ้าอย่าสิเบิงพากันเบิงแค่สิบยี่สิบคนปีใดศาสตร์ใด
มึงอะกดติดตามน้ำแน่เห็นตัวเนาะ
ปีใดศาสตร์ใดเนาะสิใดไป อันนี้ไถหน้าน้ำเขา
ค่อยยังไม่ได้
ฝนตกแล้วนี่พี่น้องนี่ฝนลิ้นแป๊บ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 อยู่นี่
แม่ไทยหน้ายัง
เดี๋ยวสิแกะน้ำมันตู้ให้เบิ่ง
อืม
เอาแกะมาค่ะ แกะมา
ให้คนทำหมดหรือทำเอง
แกะจั่งใดเนาะ
เอากระซ้อนกระบวงที่เนาะเอาอะไรมาแคะ
เอาเอาเอาหางสอนนี่นะเอา
เขาคิดเป็นปีบ่
หาสอนพะนะ
หางเอาหางมันแก่เป็น
ยายบอกไอ้สมในเด้อไอ้สมมันแกะมาเป็นไหนว้าวอันดำๆอย่าเอาเด้อสมเพราะว่าเฮ็ดป้าน่ะมันดำเอาแต่สีเหลืองอย่างเดียว
มันมีแต่สีดำนั่นเองสีเหลืองที่ไหนมีมีออกขาวๆแล้วนั่น
เอาข้างๆอะไรแต่หมายถึงว่าตรงหลืบกลางมันเอาไม่ได้
อันเปลือกอันนี้มันอันพอยอันอัน
แล้วนี่เลย
เดี๋ยวออกซื้อที่มันออก
ห่อ
แค่
กล้องออกวิดีโอได้ดิแม่
อันอันน้ำมันเกี่ยวห่ออันนี้มัน
ไปทั่วโลกนะคะมีแต่ภา
มันไป มันไปทั่วโลกนั่นแหละ
ภาษาอังกฤษเนี่ยมันเขาว่าเบิงดีคักเด้อเพิ่นอยู่ไอเวียดนาม
เอาริมเอาริมซ้ายกับริมขวาเนี่ย เพราะว่าไอ้ตรงกลางนี่มันมันเออมันดำเวลาเราทำผิดเนี่ย
พวกเวียดนามมันมักเรียนตัว อันพวก
เอาแค่เนี้ยไอ้ตรงกลางเขาสะกิดแต่สีเหลืองตรงนี้ไม่เอาอืมเพราะมันดำ
ไม่เอา อ่า
เอาแกะเอาข้างๆมัน
นี่เขาเรียกว่าโครงการ
ได้จะทำ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไปทำประโยชน์ได้อีกอยู่เอาไป
ปูนาแท้ๆยืนทำนะพี่น้องเฮ็ดขึ้นโรงงานเลยได้พี่น้อง
เอาแกะเอามันอันนี้
ทำน้ำซุปต่ออีกเออ
เฮาเฮาเฮาเอาสอนแกะตั้งแต่บ่วงบ่วงน้ำมันมันนั่น
อืม
จะไปทำน้ำซุปอีกทีหนึ่ง
ดูด้วยกระบุ้งกันนะฮักนะฮักกระตาเลยเนาะหรือกระจาด
ไม่ได้ทิ้งสักอันหนึ่ง ไอ้ที่ร่อนข้าว
คือกระจาดเลยเนาะ
ที่ร่อนข้าว
เอาแกะเป็นไหมเนี่ยเอา
ที่เก็บกากข้าว
ไม่เคยเลยครั้งแรก
อืม
ซ้ายขวา
เอ้ยกระดองกระน้อยหน่อยเอากระดองใหญ่ๆก่อนละเว้ย
เอาไว้ก่อนกันเปลี่ยน
เออ
โอ้นี่ไข่ใหญ่
อืม
มันเหลืองๆ โอ้ย
นี่ตัวนี้มันลาย
ไอ้ไอ้นี่เขาอบแบบ
มันหลีอยู่ข้าง
เออ
โบราณ
ๆมันหลีอยู่ข้างๆนั่น
ของโบราณบ้านนอกเรา
ดู
โบราณโบราณ
นี่ชาน้ำแข็งมาจิลาดเกิดได้แช่กับปูอีก หรือว่ามีปูแช่หรอบอก
เลยเจ้าตัดตอนนั้นบ่
ตัดต่อนำ
นึกว่าแต่ลงตอนนี้เลย กูได้ตัดให้
ตัดเองสิ
ป๊าด
ทำเองตัดเอง
สุดยอด
ยิงม่วนมาแล้วเขาฟิล์มนี่เห็นบ่ยื่นถ่ายยิงม่วนนี่บ่มาจักเถื่อ
มาอยู่บ่
ได้หลายตัวโทรไปอยู่แม่นบ่หลาย
โทรไปอยู่เดี๋ยวมา
เดี๋ยวเขาเขากลุ่มนักร้องนั่น
เออคนเห็นมักลองให้เพิ่นไปนอนลองอยู่น้องสำแหลก
เออแห้งเงียบกริบเลย
แมนอยู่
เลี้ยงงัวไป
มันส โอ้ยสอนแล้วอย่างเดี๋ยวเราขี้นั่นขี้หนีบ่เป็น
อ๋อ
เราเราดีดนั่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่เป็นน้ำนะ
แค่ออกข้างนอกสิแม่แค่อย่างนี้นี่
แม่แม่ไม่ได้อย่างนั้น คว่ำคว่ำลง อย่างนั้นเดี๋ยวมันมันเดี๋ยวมันได้สีดำออกมา
คว่ำละ เออ อย่างนี้เดี๋ยวไอ้นี่ ตรงนี้มันออกไปแล้วมันจะเหม็น
เราจะไม่เอาตรงกลางมันเนี่ยคว่ำ
ให้ให้น้ำมันไหลออกไปมาต่างหากให้มันไหลลง
เส้นดำๆนี่เอาปะ
นี่เอาบ้าจะบะหนีมันเนี่ยเพราะมันดำ
แต่จะว่ามันดำก็
อย่าโจกแห้งสิเนาะ
เออถ้ามันอันนี้เฮาแล้วแต่
เอาแต่ไข่
อย่ากลัวแห้ง
ต้นตอนตอนน้ำมันมันออกอะนะ
เวลาเราไปเคี่ยวมันจะได้งามได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเพราะตัวนี้จะไปต้มน้ำซุปต่างหากอีกไม่ได้ทิ้ง
ไปดูยายหั่นหอมดีกว่า เอ้า ยังไม่ได้หั่นหอมอีกบ่ยาย
ยังก็หั่นตัวนี้บ่แล้ว
บ่ยังไม่เสร็จบ่
ยังเลยก็เอาจำเหงาจำโคนมันเนาะ
จะใช้แอปใด
บ่
ตัดต่อมันจะดำอยู่แต่กับมันตรงนี้ค่ะ
ของของกล้องเอง
อืมปั่นข้างหน้าไปทางหมุน
นี่จะหั่นหอมต่อ ปาดทั้งอันนั้นมันก็ดึงออกง่าย
แบบนี้ก็ต้องเมารถไป
จำนี่บ่
อืม
เออ นั่นล่ะ มีเพิ่นก็บ่ได้คม
บ่
ได้เห็น มันเอียงออกมาข้างนอกเนี่ยน้อยๆมีดตัวนี้จังสิคม
เอา สำหรับคลิปนี้ก็
เห็นว่าเอียงเอียงลงมาหน่อย
ไว้แค่นี้เด้อจ้า บ๊ายบายรักนะคิดถึงทุกคนนะคะ
เอียงน้อยๆนะไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
จบจวดจับจับจ้า
มีดตัวนี้มันคมแบบสิเอียงมันออกมาจากหน่อยๆ.